ตอกแล้วก็ถอนแล้วโดนแล้วครับ มันจะตัวใหญ่หรอว่าตัวนี้ โอเคเลย สวัสดีครับ ผมนักเก่งครับ วันนี้ก็ กำลังเดินทางออกไปหาตกปลาสัก 2-3 ชั่วโมงครับ พอได้ หาปลาให้น้องปุณครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งแล้วครับก็จะถึงบ่อก็ประมาณ บ่ายสองแหละมีเวลาสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ทางเข้าบ่อแล้วนะ โดนแล้ว ตัวเล็ก ตัวแรกโดนแล้วครับ ตัวเล็กไปนิด ก็สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ออกมาตกปลาอีกแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันโคราชน่ะ เขาก็ปลดล็อกอยู่นิดหน่อยครับ จากพื้นที่สีแดงก็พอไปตกปลาได้ครับ ตอนนี้ผมลอง ตกจากตอนต้นคลิปแล้วนะ ปลาเล็กไส้นี่นะครับ2 นิ้ว แบบไส้เล็กๆเนี่ย ตกบาลานเนี่ยมัน ไม่ได้เลยครับ มันตอกยึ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 ก มันไปไม่ได้เดี๋ยว ผมจะเซตทุ่นใหม่เป็นการตกแบบไม้ตายแล้วกันครับ นี่ครับ ตอนแรกผมใช้ทุ่นตัวนี้ตก ก็เป็นทุ่นที่ทำเองนะครับแล้วก็ทำขายด้วย ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ไอ้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สั่งทุนได้ ID ไลน์เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วครับ ดอกละ70 บาทครับ ที่ผมใช้ตกบาลานซ์ทรงนี้นะครับแล้วผมก็จะมาเปลี่ยน ผมจะเอาตัวนี้ ตัวใหญ่ที่ผมทำไว้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นหางตันครับ เพราะว่าทำไว้เลยว่าจะเอามาลองสักหน่อยครับ เดี๋ยวไปตั้งทุนก่อนครับ ผมจะตั้งให้มัน1 คอสีเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ผมจะตั้งให้มันอยู่ประมาณ1 คอสีเลยให้มันลอยครับ1 คอสีแล้วเวลาโต๊ะผมจะโต๊ะให้มันอยู่ประมาณ 3-4 คอ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาไปตั้งทุน ก็ค่อยตัดตะกั่วออกเลยครับเวลาตกนะ แต่นี่ลมมันแรงครับ ผมจะตั้งให้ทุนมัน ค่อยๆจมครับ แก้ปัญหาเพราะว่า <coughs> ตอนแรกผมว่าจะตั้งให้มันลอย1 คอสีใช่ไหมครับ ที่นี่ลมมันแรงเกินครับผมจะตั้งมันค่อยๆจม จมลงช้าๆนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วเราก็มาใส่เบ็ดทีหลังครับ ถ้าในกรณีปลาเล็กมันเยอะนะครับ ก็ ไม่ต้องใช้เหยื่อฝุ่นหรอกครับ ใช้เป็นเหยื่อนวดเลยครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นเหยื่อฝุ่นอยู่เดี๋ยวผมจะทำเหยื่อเป็นเหยื่อนวดครับ โอเคตอนนี้ผมหานาดินได้แล้วครับ เห็นไหมครับ อยู่ในกล้องจะทันไหมนะ ถอน เนี่ยมันจะเป็นปลาไส้เนี่ย น่ะลงไปกินเลย ไม่ติดครับถอน บางทีมันเล็กเกิน โยนหน่อยก็กินนะครับ ปลามันเยอะครับ ไปเล่นอยู่นะครับแต่จะจมแหล่ไม่จมแหล่ จะจมอย่างเดียว ถอน ถอน โอ้โห โดนอะไรไม่รู้ครับนักเปี้ยเลย โอ้โห โดนแล้วครับโดนของใหญ่ โอ้ย แม่ ถอนยังสวยนะครับเมื่อกี้เนี่ยโดนของใหญ่ซะแล้ว อ๋อจมเลยครับ อีรอบเนี่ย เห็นไหมครับถอนแล้วโอ้ถอนแล้วถอนแล้ว เดี๋ยวถอนแล้ว ปลาเล็ก โดนนะครับ เนี่ย มันก็จะมีไส้นี่นะปลา นั่นเล่นแล้วครับ ตัวเล็กแล้วเล่นเล่นยึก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 เนี่ย ถอน ตอกแล้วครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับยึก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  อันถอนแล้วครับนั่น โดนแล้ว หมดบ่อไปแล้ววะ ยาวไปเยอะหลาย หมดบ่อไปแล้ว เอาปลาเล็กนะมันหมดบ่อ นั่นจะถอนแล้วครับเห็นไหมนั่น เห็นไหมนิดเดียว ถ้าถอนขึ้นมาหนึ่งคอสีเนี่ยโอ้ย นั่นถอนแล้วครับโดนแล้ว รู้อ่ะ ปลาบินน่ะ ลูกหลานนี่พวกนั้นแหละ จะจมแล้วครับ เดี๋ยวก็ถอนใครดูได้ นั่นถอนแล้วครับ นั่นไงครับโดนอีกแล้ว ถอนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วปลาทู ปลาทู <laughs> เดี๋ยวว่าไส้ไม่ใหญ่อะไรเนี่ย นั่นๆเล่นแล้วครับ แล้วก็ถอนใครดูได้ครับ ตอกแล้วก็ถอน ถอนแล้วโดนแล้วครับ จมเฉย เห็นไหมครับโอ้จะถอนแล้วนั่น ถอนแล้วโดนแล้ว
กลัวแล้ว
เดี๋ยวให้มันหมดฝนหมดท่าก่อนให้ลูกกระพงมันใหญ่สักหน่อย แล้วค่อยเอากระพงใหญ่มาลง
เออเอามาปล่อยเอ้ยแต่คำว่ากินได้ไม่เยอะ
ถอนแล้วเมื่อกี้ อูปลาเล็กถอนโดนแล้วครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า เวลา ตกปลาเจอปลาเล็กนะครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนวิธีการตกใหม่สมมติว่าบางทีบาลานซ์ มันตอกปึ๊บแบบลงไปมันเล่นปลาเล็กมันเยอะ เปลี่ยนไปตกไม้ตายก็ได้ครับง่ายๆครับเหมือนผมที่ว่าตอนแรกนะครับ ผมเปลี่ยนไปตกไม้ตายอ่ะ โลกผมก็ เห็นไหมครับมันจะบางทีมันก็ถอนปลาเล็กถ้าปลาใหญ่มันเข้ามากินแป๊บเดียวครับ ก็พอได้กับข้าวให้ ลูกชายครับ วันนี้ก็เอาแค่2ตัวพอครับเพราะว่าไส้ไม่เอาครับ มันเล็กเกินครับ ไหน เราเอาไส้นี่ครับ ไส้บู เพราะว่าตัวเล็กก็มีครับแต่มันโล60ครับ ไส้นี่โล70เอาไส้นี่ดีกว่าครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ